โอเค เราจะทำการหาปัญหาระยะทางสั้นสุดระหว่างจุด สอง จุดเนาะ อันนี้เขาต้องการจากเมือง A ไปเมือง G เมือง A ไปเมือง G อย่างที่บอก เขาจะให้ตารางมา ตารางมาพรึบเลยนี่พรึบพรึบ แล้วก็พรึบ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 นี่พรึบพรึบพรึบตารางที่จำเป็น แต่ตารางที่ให้จะไม่โล่งโจ้งขนาดนี้ เขาจะเติมบางส่วนมาให้แล้ว เติมบางส่วนมาให้แล้ว สิ่งที่อยู่ต้องทำก็คือเติมให้ครบทุกช่อง แล้วก็โจทย์จะให้รูปภาพโจทย์มาหนึ่งอัน ซึ่งมันไม่โหลดอีกแล้ว เยี่ยมจริงๆเลย โอเค ให้รูปภาพโจทย์มาหนึ่งอัน รูปภาพอันนี้เขาไม่มีให้ไม่ต้องไปสนใจ เอานะ เริ่มทำนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือจุดเริ่มต้นก่อน เริ่มที่ตารางศูนย์ก่อน ตารางศูนย์ก็คือใส่ทุกจุดเป็น infinity ยกเว้นจุดเริ่มต้นเป็นศูนย์ จุดเริ่มต้นเป็นศูนย์ ตามตารางก็คือตรงช่อง known ใส่เป็น F ทั้งหมดเพราะยังไม่ไปเยี่ยม ดี วี ใส่เป็นศูนย์นอกนั้นเป็น infinity ทั้งหมดอย่างที่บอกจุดเริ่มต้นเป็นศูนย์ส่วน พี วี ก็เป็นศูนย์ไปก่อนเพราะยังไม่ได้ไปไหน หลังจากนั้นทำการขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกก่อนเลือกจุดที่เลเบลน้อยที่สุดนั่นก็คือ ศูนย์ จุด A ทำการ star มันไว้ใส่ A ตัวนี้เป็นตัว T T ไหน T ศูนย์แล้วก็ศูนย์ ถูกปะส่วนแน่นอนว่าตารางที่หนึ่งต้องมี T หนึ่งตัวเท่านั้น ตารางที่หนึ่งต้องมี T หนึ่งตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น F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  หลังจากนั้นทำการปรับปรุงค่า A ของเราไปใดได้บ้าง A ของเราไป B ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น ห้า บวกกับ ศูนย์ ได้ ห้า ถามว่า ห้า น้อยกว่า infinity ไหม Yes เพราะฉะนั้น infinity ตัวนี้ถูกขีดทิ้งแทนที่ด้วย ห้า เพราะฉะนั้นค่า b ของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นเลข ห้า มาจากจุด A ส่วนอะไรได้อีก อ๋อ C C มันคือ สาม สาม ศูนย์ ใช่ไหม สามบวกศูนย์ได้ สาม เพราะฉะนั้นระหว่าง infinity กับ สาม สาม น้อยกว่า ขีด infinity ทิ้งใส่ สาม เพราะฉะนั้น C ตัวนี้จะถูกเปลี่ยนเป็น สาม มาจากจุด A ส่วนจุดอื่นๆ มิได้นำพา เพราะว่า A ไม่ได้ไปหา เพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจมันลอกเหมือนเดิม อะไรที่มันมันมายังไงก็ไปอย่างนั้นเป็น infinity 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 โบโบโบ จบขั้นตอนที่หนึ่ง จบขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองอะไรที่เป็น T แล้วใส่มาได้เลย เพราะมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ T อันนี้คือศูนย์อันนี้คือศูนย์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ หลังจากนั้นเราก็ไปดูเลเบลที่น้อยที่สุดที่ยังไม่ได้ถูกดอกจัน หรือดูจากตารางก็ได้เลขที่น้อยที่สุดคือเลข สาม เพราะฉะนั้นเราจะจัดการตัว C ตัวนี้ให้กลายเป็นตัว T เราจะไปเยี่ยมชมตัว T กัน T มันคือ สาม มาจาก A ก็จบ ใส่รูปไปเป็นดอกจัน C ของเราไปเยี่ยมชมใครได้บ้าง C ของเราไปเยี่ยมชม B ได้ สาม สอง รวมกันเป็น ห้า ห้า น้อยกว่า ห้าไหมล่ะ ไม่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงค่า B ของเราก็เลยลอกไปเหมือนเดิมกลายเป็น F เป็น ห้า เป็น A ต่อมา C ไปเยี่ยมใครได้อีก C ไปเยี่ยม D ได้จ้ะ จาก สี่ จะบวก สาม เป็น เจ็ด เจ็ด กับ Infinity แน่นอนว่า Infinity เยอะกว่า ขีดทิ้งใส่ เจ็ด เพราะฉะนั้น D ของเราจะถูกเปลี่ยนเป็น เจ็ด จาก สี่ อ๋อลืมไปทุกจุดเป็น F ไปก่อนเลยจ้ะ อืม ต่อมาอะไรอีก C ของเราตัวนี้เยี่ยมชม E ได้ใช่ไหม กลายเป็นเปียดบวก สาม เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด น้อยกว่าเห็นเห็น เพราะฉะนั้นขีดทิ้งใส่ สิบเอ็ด E ของเราก็เลยกลายเป็น สิบเอ็ด มาจากตัว C ส่วน F ของเรา ไม่ใช่ F G ของเราไม่ได้พามาจาก C ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยเหมือนเดิมยังคงเป็น Infinity และ ศูนย์ เหมือนเดิม โอเคนะ คราวนี้เนื่องจากฉันจะต้องเลื่อนไปเลื่อนมา ฉันเข้าใจแล้ว เขาเลยให้รูปมาให้ เพราะนั้นเขียนก่อน ห้า เจ็ด สาม สิบเอ็ด Infinity อันนี้ดอกจันไปแล้ว อันนี้ดอกจันไปแล้ว โอเค แต่จริงๆในข้อสอบจะไม่มีรูปทางซ้ายมือมาให้นะ ไม่มีนะ แล้วข้อสอบจะเป็นหนึ่งหน้านะ โอเค ตารางที่สาม เออ หนักกว่าเดิมอีกกู โอ้ชีวิต โอ้ โอเค ตารางที่สาม ลอกตารางเดิมมาก่อน อะไรที่เป็นตัวทีมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น T ศูนย์ ศูนย์ T สาม A ใช่ปะ โอเค ตารางที่สาม เซลต้องมี สาม T T ตัวที่สามอยู่ไหน ฉันลอกอันนี้มาได้ไหม โอเค ฉันปวดหัวมากเลย อืม อืม จะกรี๊ดแล้วนะ อ่ะ โอเค มา อันไหนที่น้อยที่สุด อันไหนที่น้อยที่สุดที่ยังไม่ไปเยี่ยมชม มาได้แล้วเว้ย ศูนย์ สาม น้อยถัดมาคือ ห้า เพราะฉะนั้น B ของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นตัว T D ของมันก็คือ ห้า มาจากจุดไหนนะลืม A ย้อนกลับไป A โอ้ ไม่อยากย้อนละ โอเค A เพราะฉะนั้นครบแล้วนะ T สามตัวตารางที่สามแล้วตัวอื่นเป็น F F F ถูกปะ ปรับปรุงค่ากันเมื่อกี้ใครเอาเข้านะเอาเอาใครเข้านะลืม B ใช่ไหมเอา B เข้าโอเค B จ้าปรับปรุงค่าใครบ้างไม่ต้องมานี่แล้วนะจ๊ะไม่ต้องมาเพราะว่า C มาแล้ว C มีดอกจันแล้วไม่ต้องไป B ของเราไปโผล่ที่เจ็ด เจ็ด นี่บอกโผล่ที่ D แน่นอนว่าตัวนี้มันสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เจ็ดกับเก้าใครมากกว่าเก้ามากกว่าไม่ต้องไปปรับปรุงค่าจ้ะเพราะฉะนั้น D ของเรายังคงเป็นเจ็ดจากไหนนะของเก่ามันมาจากไหนของเก่ามาจาก C มั้ง C จุดอื่นมาไหมเธออ๋อมีอีก B ไป E ได้ใช่ไหมห้ากับห้ารวมกันเป็นสิบเอาตายห่านี่สิบเอ็ดขีดสิบเอ็ดทิ้งจากใส่สิบเพราะฉะนั้น E ของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นสิบมาจากไหนจาก B ส่วน G ของเราก็ไม่ได้นำพายังคงเป็น infinity แล้วก็ศูนย์อยู่เหมือนเดิมตารางที่สี่อะไรที่เป็นตัว T ใส่มาก่อนเลยจ้ะเธอค่ามันไม่เปลี่ยนศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ A A ตัวเลขที่น้อยที่สุดที่ยังไม่ได้เลเบลเจ็ด เจ็ดถูกปะก็คือตัว D D ทิ้งจ้ะ D star ทิ้งจ้ะเพราะฉะนั้น D ตัวนี้ถูกเปลี่ยนเป็นตัว T จ้ะ เจ็ด C จ้ะ D ไปใดได้บ้าง D ลงมาข้างล่างได้จ้ะเจ็ดจ้ะบวกสองจะเป็นเก้า เก้าน้อยกว่าสิบขีดทิ้งอีกเพราะฉะนั้น E ของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นเก้าจากไหนจากตัว D อ๋อ G โผล่แล้วนะ G อ่ะ G โผล่แล้วเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกน้อยกว่า infinity แน่ๆกลายเป็นสิบหก สิบหกจากไหนจาก D มันต้องใช้อีกสองตารางจริงๆด้วยต่อมาจ้าฉันก็ลอกอะไรที่เป็นตัว T ลอกไป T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  ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ A A C ตัวเลขที่น้อยที่สุดที่ยังไม่เลเบลคือเก้าเพราะนั้นเปลี่ยนจ้ะเป็น T จ้ะตัวนี้ก็เป็นเก้ามาจาก D จ้ะต่อไป E จ้ะ E ไปพัฒนาการนะ E เมื่อกี้เราเลเบล E เนาะ E E ไปไหนได้อ๋อเหลืออยู่จุดเดียวจากที่มันไปได้เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเพราะนั้นขีดสิบหกทิ้งใส่เป็นสิบห้าเพราะนั้น G ของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นสิบห้าจาก E เพราะนั้นตารางสุดท้ายจ้ะนี่ก็เป็นอันสุดท้ายเลยที่ยังไม่เลเบลถูกปะมันก็เลยถูกเปลี่ยนเป็น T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  ครบ ศูนย์ A A C D E จบขั้นตอน ตอบกันจ้า ระยะทางสั้นที่สุดจาก A ไป G คือ ระยะทางอันนั้นคืออะไรวะ เส้นทางอันนั้นคืออะไร ก็ G ของเรา มันถูกนำพามาจาก E นี่ไง ถูกนำพามาจาก E ส่วน E ถูกนำพาจากไหน จาก D E มาจาก D D มาจากไหน D มาจาก C C มาจากไหน C มาจาก A ระยะทางรวมกี่หน่วย นี่ไง สิบห้า yes จบ แล้วก็พูดอีกหนึ่งครั้ง ในข้อสอบ ไม่ได้ให้กรอกทั้งหมด มีกรอกไว้ให้บ้างแล้ว ยูมีหน้าที่แค่เติมให้มันครบ โอเคนะ เรียบร้อยสบายใจ อันนี้ไปดูจากอันเดตอัปเดตล่าสุดอันนี้ก็ได้นะ